โมเดล figure มีปัญหาคราบเลอะฝังแน่น ล้างไม่ออก เช็ดก็ไม่ออก มีวิธีแก้ปัญหายังไง วันนี้ผมมีวิธีเทคนิคมาแนะนำกันนะครับ ไปดูกันเอาออกแน่นอน 100% สวัสดีครับ ผมหนุ่มจาก Mooyor Channel นะครับ จากปัญหาที่เพื่อนๆถามกันมานะครับ หลายคนถามกันมาใน Facebook บ้างใน YouTube บ้างนะครับ เป็นประจำประสบปัญหากับการที่ว่าโมเดล figure ของเราเนี่ยพอเราเล่นๆไปแล้วบางครั้งมันไปเลอะเปื้อน แบบที่ฝังลึก นะครับ อาจจะเลอะจากคราบดินสอบ้าง บางทีฝุ่นเกาะนาน หรือว่าไปโดนคราบสี มีสีมาเปื้อนมาเลอะ แล้วเอาไม่ออกล้างยังไงก็ไม่ออก เราควรจะแก้ปัญหายังไงเนี่ยผมไปค้นหาเทคนิควิธีในการจะแก้ปัญหาแบบนี้ให้เราได้นะครับ มาดูไล่ลำดับขั้นตอนไปว่าเราควรจะไล่ลำดับการทำความสะอาดของมันยังไง จนไปถึงเทคนิคพิเศษในการที่จะทำให้มันออกให้ได้ มาดูกัน ปัญหาส่วนใหญ่ของโมเดล figure ที่เลอะนะครับ มักจะเกิดขึ้นกับพวกโมเดลตัวที่เป็นสีอ่อนนะครับ คือสีครีม สีเนื้อนะครับ สีขาว พวกนี้เนี่ยพอมันโดนใช้งานโดนผ้าโดนอุปกรณ์ต่างๆ บางทีไปเปื้อนไปเลอะไปถูโดนเนี่ยมันทำให้มันเลอะเทอะขึ้นมาได้นะครับ สีมันติดขึ้นมา อย่างตัวนี้เนี่ยผมทำสีเปื้อนโดนบริเวณหัวไหล่สองข้าง นะครับทำให้มันลักษณะตรงหัวไหล่มันจะสังเกตว่ามันคล้ำขึ้นมานะครับ สีมันออกจะดำๆคล้ำๆบริเวณหัวไหล่สองข้าง นะครับ ตรงนี้เป็นปัญหาที่เราจะลองแก้กันดู มาดูวิธีการแก้กันนะครับ เบื้องต้นควรทำยังไงก่อน ขั้นแรกนะครับ ง่ายสุดก่อนเลยควรใช้ซันไลก่อน เอาน้ำยาซันไลนะครับ ป้ายแปรงสีฟันเก่า นะครับ ผสมน้ำล้างโมเดลให้เปียกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการขัดทำความสะอาด บริเวณตัวโมเดลนะครับ ช่วงไหล่ช่วงหัวไหล่ที่เราทำให้มันเปื้อนเนี่ยนะฮะถูทำความสะอาดได้เลย นะครับ ปั่นทำความสะอาดให้มันชัวร์ๆก่อน ว่ามันออกไหม ถ้ามันไม่ออกค่อยไปขั้นต่อไป ขั้นที่2นะครับก็คือใช้สเตย์คลีน นะครับ น้ำยาสเตย์คลีนทำความสะอาดเนี่ยแหละครับ ป้ายติดนิ้วนิดหน่อยนะครับ เอามาแต้มบริเวณ ส่วนที่เราเห็นว่ามันเลอะเทอะนะครับ บริเวณหัวไหล่สองข้าง นะครับ พยายามถู เอาน้ำยาถูก่อนนะฮะถูถูวนๆไปเรื่อยๆนะครับสักระยะหนึ่ง นะครับคิดว่าตรงไหนเลอะเทอะเนี่ยบริเวณหน้าท้องนี่ผมคิดว่าอาจจะมีเปื้อนบ้างก็รู้สึกว่ามันเลอะเราก็ถูไปด้วยแล้วเราก็ใช้ผ้าขาวเนี่ยนะครับ หาผ้าสะอาดสีขาวมาเช็ดออก นะครับ เช็ดน้ำยาถูออกให้หมด นะครับ หลังจากเช็ดแล้วถูแล้วถ้าให้ชัวร์เอาไปล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้า2ขั้นตอนแรกเรายังเอามันไม่ออกนะครับมันยังมีคราบเลอะเทอะคราบดำให้เราเห็นอยู่บนตัวโมเดลต้องขั้นที่3นะครับอันนี้คือเคล็ดลับพิเศษใช้ตัวนี้ครับน้ำยา แต้มสิว นะครับของสาวๆที่ใช้กัน Benzac AC5 ขนาด 5% นะครับ หาซื้อตัวนี้มาใช้ นะครับ Benzac AC5 ตัวนี้แหละ ใช้นิดหน่อยนะครับเปิดฝาแล้วบีบครีมออกมาเป็นครีมสีขาวๆแบบนี้นะครับ เราเอาตัวครีมตัวนี้เนี่ยมาแต้มทา บริเวณที่เราเห็นว่ามันเลอะเทอะนะครับแล้วมันยังเป็นคราบดูไม่เกลี้ยงสักทีเนี่ยใช้ตัวนี้ป้ายไว้ ป้ายให้มันดูชุ่มๆเลยนะครับป้ายให้มันดูชุ่มๆแล้วหลังจากนั้น เอาไปตากแดด หลังจากป้ายน้ำยา Benzac AC5 แล้วนะครับให้เพื่อนๆนำมันมาตากแดดนะครับเอาโมเดลเราไปตากแดดตอนแรกตากสักชั่วโมงหนึ่งก่อนนะครับเอากลับมาดูถ้าเกิดว่ามันยังไม่ดียังไม่หายสนิทเอาไปตากอีกรอบหนึ่งเป็นสัก2ชั่วโมงนะครับแล้วนำกลับมาในที่ร่มมาดูใหม่ แล้วเราก็อาจจะมีการป้ายน้ำยาเพิ่ม นะครับแล้วก็เอาไปตากอีกรอบหนึ่งทำอย่างเงี้ยวนซ้ำไปซ้ำมาสัก2รอบหรือ3รอบ สีมันก็จะค่อยๆจางหายไปเพราะว่าเจ้าตัว Benzac AC5 เนี่ยมันมีคุณสมบัติทำปฏิกิริยากับแสงอุลตราไวโอเลตในดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับของแสงอาทิตย์ซึ่งมันจะทำให้ไอ้สีคราบเลอะเนี่ยค่อยๆจะจางลงจางลงจางลงแล้วก็หายไปช่วยให้โมเดลของเรากลับมาสวยงามได้เหมือนเดิม นะครับซึ่งอีกนิดนึงก็คือตัว Benzac AC5 เนี่ย หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับเพื่อนๆหาไม่ยากนะครับลองหากันดูนะครับเทคนิคนี้เป็นเทคนิคพิเศษที่ผมไปหามาแล้วก็ลองใช้ดูแล้วหลายครั้งแล้วได้ผลนะครับช่วยให้โมเดลกลับมาสวยได้เหมือนเดิมหลายตัวด้วยกันแล้วที่ลองใช้งานดู และนี่คือผลงานที่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า ไหล่ของเจ้าตัว โมเดล ของเราที่เป็นรอยดำ ก็จะหายไปหมดแล้วนะครับ สีที่ดำ แล้วก็สีที่ ไม่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้มันจะกลับมาเป็นสีเดียวกันหมดแล้วทั้งไหล่ทั้งแขนและตัว body นะครับ กล้ามท้องบริเวณนี้ทั้งหมด กลับมาขาวได้ปกติเหมือนเดิมแล้ว นะครับ และนี่คือภาพเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบให้ดูว่าก่อนทำความสะอาดและหลังจากใช้เทคนิคทำความสะอาด ไปแล้วนะครับ มันจะได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นะครับ หายสนิทเลยล่ะครับ และทั้งหมดนะครับก็เป็นเทคนิคนะครับที่เอามาแนะนำกัน มันน่าจะใช้ได้กับในกรณีที่เรามีโมเดล figure เราเก็บเราเล่นเราใช้บางครั้งไปเปื้อนสกปรกโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เปื้อนดิน เปื้อนสี เปื้อนฝุ่น เปื้อนอะไรต่างๆ ที่มันมาเลอะเล็กๆ น้อยๆ ใช้เทคนิคแบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะออกได้ 100% แต่ยกเว้นกรณีที่แบบว่าโมเดลไปทำสีมานะครับ แบบไปพ่นสีมาทั้งตัวพ่นเคลือบพ่นอะไรมา แล้วจะมาเอาออกด้วยวิธีนี้เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าโดยทั่วไปที่เราใช้งานกันเนี่ย น่าจะเอาออกได้นะครับ กับกรณีเลอะเทอะทั่วไป หรือคราบฝังลึกทั่วไป นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องกันด้วย นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วผมจะมีคลิปแบบนี้ออกมาทุกสัปดาห์นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ